ประเด็นสุดท้ายของผมครับเป็นประเด็นที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นก็ได้อัพคลิปวิดีโอของตัวเองขึ้นบน YouTube เมื่อวานนี้ซึ่งก็ต้องขอเรียนว่าดูหล่อมากทั้งหน้าตา ทั้งเนื้อหาจังหวะจากโคน เราสงสัยครับว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปเผลอหลับไหลที่ไหนมา ถึงเพิ่งตื่นขึ้นมา แล้วบางช่วงเนี่ยเหมือนจะดีครับแต่ฟังต่อแล้ว เหมือนเจตนาดีแต่แฝงประสงค์ร้ายไว้หรือไม่ ผมคิดว่าการประกาศท่าทีแบบนี้ของคุณอภิสิทธิ์นั้น ประชาชนค่อนข้างจะตกใจในเบื้องแรกที่ได้เห็น แต่เมื่อสังเคราะห์แล้วคุณอภิสิทธิ์พยายามพูดว่าขอโอกาส ที่จะได้มาเสนอทางออกกับประเทศผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศอยากให้โอกาสคุณอภิสิทธิ์ครับ ถ้าคุณอภิสิทธิ์อยากได้โอกาสนั้นจริงๆในการแสวงหาทางออกให้กับประเทศในขณะนี้ แล้วเราก็หวังนะครับว่า คุณอภิสิทธิ์อย่าได้ลักลวงพลาง คุณอภิสิทธิ์อย่าได้เดินตามยุทธศาสตร์แยกกันเดินรวมกันตีกับกปปส.แม้ว่าแนวทางของคุณอภิสิทธิ์นั้นจะไปซ้ำรอยกับคุณสุเทพเช่นการไปพบปลัดกระทรวงยุติธรรมคุณกิติพงศ์กิติยรักษ์ หรือการเดินทางไปพบพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ผู้บัญชาการสูงสุดนี่ก็เป็นล้วนเป็นแนวทางที่สุเทพเคยเดิน เคยขีดเขียนไว้ ไม่แปลกใจครับ ถ้าหากจะไปเดินซ้ำรอยนั้นขอให้มีความจริงใจ และผมเนี่ยนะครับ ได้รับข้อมูล ในทางลึกครับว่า คุณอภิสิทธิ์นั้นได้ ปรารภ กับกลุ่มอำนาจนำในสังคมว่า อยากคุยกับนายกยิ่งลักษณ์ อยากคุยกับนายกทักษิณ ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวนี้เป็นสัปดาห์ ข่าวลือดังว่านั้นก็เป็นข่าวจริงในวันนี้ที่คุณอภิสิทธิ์พร้อมจะคุยกับนายกยิ่งลักษณ์และอยากคุยกับนายกทักษิณ มันเป็นการบ่งบอกว่าหากคุณอภิสิทธิ์จะจริงใจจริงๆเนี่ยนะครับ คงต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการพิสูจน์ความจริงใจ และผมยังแนะนำนะครับให้คุณอภิสิทธิ์คุยกับคุณอลงกรณ์ให้มาก แล้วปฏิเสธการพบปะพูดคุยป้องกันการออสโมซิสแนวคิดของสุเทพเทือกสุบรรณคืออย่าไปเฉียดใกล้อย่าไปพูดคุยด้วย แล้วขอให้กำลังใจหากคุณอภิสิทธิ์มีความปรารถนาดีจริงมีความจริงใจจริง ขอให้กำลังใจคุณอภิสิทธิ์ร่วมมือคุณอลงกรณ์พลบุตรยึดพรรคประชาธิปัตย์กลับคืนมาเป็นพรรคที่เป็นทางเลือกเป็นทางแห่งความหวังของพี่น้องประชาชน ได้คิดนำเสนอนโยบายมาแข่งขันกับพรรคเพื่อไทยและบรรดาพรรคการเมืองกว่า70พรรคในประเทศไทย แล้วสังคมรอคุณอภิสิทธิ์ครับให้ลุกขึ้นมาประกาศชัดเจนว่าพรรคประชาธิปัตย์จะลงสู่สนามการเลือกตั้ง ผมเชื่อว่าวันนั้นครับ หนทางที่ตีบตันลงไปจะเป็นหนทาง และการขับเคลื่อนที่ยากลำบากของกปปส.มากกว่า สรุปนะครับ พรรคเพื่อไทย และคนไทยขอให้กำลังใจคุณอภิสิทธิ์หากมีความปรารถนาดีจริงมีความจริงใจต่อบ้านต่อเมืองจริง และขอให้กำลังใจในการยึดพรรคประชาธิปัตย์กลับสู่กระบวนการประชาธิปไตยสู่การต่อสู้ในระบอบรัฐสภาเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนต่อไป แล้วปฏิเสธหรือผลักไส แนวทางการก่อจลาจล การขัดขวาง ล้มการเลือกตั้งจนทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก เดินให้ห่างจากแนวทางของสุเทพและกปปส.แล้วกลับเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาครับ